ดอกเทียนของป้าเพราะป้าปลูกเองลุงไม่ได้ปลูก <laughs> เห็ดอะไรด้วย เห็ดอะไรนี่ แต่ก็กินไม่ได้นะคะเห็ดที่นี่ตรงนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ วิดีโอนี้ถ่ายทำ
เม็ดยาวมากเลย
ในรัฐเท็กซัสอเมริกาค่ะ
ดูสิ ฝ่ามือป้าแล้วนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจากป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกาค่ะ วันนี้มาอยู่สวนผักค่ะเพื่อนๆ ชมดอกเทียนของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ ของดอกเทียนของป้า เพราะป้าปลูกเองลุงไม่ได้ปลูก <laughs> ก็สวัสดีทักทายยามเช้า วันนี้วันศุกร์แล้วนะเพื่อนๆวันศุกร์แล้วก็นี่พาชมสวนผัก ยามเช้า เมื่อเมื่อเช้านี้พาชมอ่า เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้พาชมพระอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้จะพาชมสวนผักมาดูนะ ว่าสวนผักป้าตอนนี้งามแล้ว โดยเฉพาะดอกเทียนนี่ละจ้า นี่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 ปลูกเองนะ ปลูกเองนะจ๊ะ <laughs> ดอกเทียนนะจ๊ะ ดอกเทียนของป้าเองนะคะ เพื่อนๆก็ ปลูกเมื่อเดือน อาเมษาปลายเดือนเมษาเนาะปลายเดือนเมษาเริ่มเข้า spring time ป้าก็มาปลูกแล้วเป็นเป็นต้นต้นดอกเทียนนะคะ เป็นต้นดอกเทียนของป้าเองนำเพื่อนอ่าน้องน้องที่น้องคนไทยที่เนี่ยเขาให้เมล็ดเอาไว้ ก็เลยนำมาปลูก ก็เลยขึ้นมาเยอะเลยนะ สวยด้วย กลีบดอกของเขาก็จะเป็นสีสีม่วง กลีบดอกเขาเป็นสีม่วงนะคะ แล้วเขาก็จะมีเม็ด เดี๋ยวจะป้าจะเก็บเม็ดอ่า เม็ดแก่เอาไว้เนาะ เก็บเอาเม็ดแก่เอาไว้ปลูก คราวหน้า นี่เป็นดอกเทียนของป้านะ มีทุกที่เลยนะ ป้าก็จะลงเอาไว้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็มีต้นนี้ก็ต้นต้นดอกเทียนนะคะ ต้นนี้ก็ออกดอกไปแล้วแหละ แต่ว่าเขา ร่วงไปแล้ว เพราะว่าฝนตก นี่ก็ต้นดอกเทียนนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะ ข้างในนี้ต้นใหญ่มากเลย ดอกเขาสวยนะ เพื่อนๆ ดอกเขาสวยมากๆเลย ต้นดอกเทียนของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ ป้าก็จะปลูกปนกับอ่าสวนผักของป้านี่แหละค่ะ บาง บางต้นป้าก็จะปลูกไว้ ไว้ในกระถางด้วย บางต้นก็ปลูกลงดินเนาะ อันนี้จะปลูกลงในกระถาง ดอกเขาสวย ดอกเขาสวยมากเลยนะ สี สีม่วงอะ สีม่วงสวยเลยอะ ดูสิ เขาเรียกดอกเทียนหยดเหรอ ดอกเทียน ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อไง แต่ป้าก็เรียกเป็นดอกเทียนธรรมดาเนาะ อันนี้ให้ดูดอกเทียนก่อนนะคะ แล้วดูเดี๋ยวดูอันนี้ ต้นบวบของป้าขึ้น อ่า เริ่มที่เขาเขาเรียกอะไรแทงยอดใช่ไหม อันนี้เป็นต้นบวบนะคะ แล้วก็ออกดอกแล้ว ต้นบวบของป้าออกดอกแล้ว ออกดอกสวยมาก สวยมาก ส่วนต้นข้างๆนี้เป็นต้นแตงไทยนะคะ ไม่รู้ว่าปลูกรวมกันได้ไหม แต่ว่าป้าก็จะปลูกรวมกันเอาไว้ในนี้ละค่ะ นี่ก็เป็นต้นแตงไทยนะคะ ต้นแตงไทย เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปสูงมากเลย ต้นแตงไทยก็ออกดอกเหมือนกัน <coughs> ต้นแตงไทยก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่ได้รดน้ำผักเลยนะ พอดีฝนตกเนาะ ก็เลยไม่ได้รดน้ำผัก ใบเขาใหญ่มากเลยนะ แตงไทยดูสินี่ ใบ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอีกนะนี่ดูสิ นี่ ใบใหญ่มาก ต้นแตงไทยนะคะ ส่วนตรงนี้นี่ต้นบวบค่ะ ต้นบวบเขาก็แทงยอดแล้วก็เริ่มที่จะมีลูกออกมานะ นี่นี่เริ่มจะมีลูกออกมาแล้ว อันนี้เป็นต้นบวบนะคะ ต้นบวบของป้าก็เริ่มที่จะมีลูกออกมาเยอะเลย แต่ว่าเขาก็จะร่วงเนาะ เขาก็จะร่วง อันนี้เป็นแปลงของแตงไทยกับบวบนะคะ มะเขือเทศป้าก็ ก็เริ่มโตอยู่นะ ก็มีลูกเยอะอยู่ ก็ อากระต่ายหรือว่ากระรอกนี่แหละเขามากินค่ะเพื่อนๆ <coughs> มะเขือเทศของป้านะ โอ้ยเดี๋ยว ปลูกลงในปลูกลงในกระถางค่ะ ซื้อมา ต้นนี้ป้าซื้อมาป้าไม่ได้เพาะเองนะ ต้นนี้ป้าซื้อมา เป็นมะเขือเทศของป้าเมานะจ๊ะ ลุงก็คอยมาแอบเก็บอยู่เรื่อย ตอนนั้นลุงก็มาเก็บอยู่ อ้าวมีเห็ดอะไรด้วย เห็ดอะไรนี่ แต่ก็กินไม่ได้นะคะ เห็ดที่นี่ตรงนี้กินไม่ได้นะ กินไม่ได้ กินไม่ได้นะจ๊ะ มะเขือเทศ พันธุ์นี้อร่อยนะคะ หวานมาก พันธุ์นี้หวานมาก ไปดูที่อื่นกันบ้างเนาะ ก็ มุมนี้ใบแมงลักค่ะ มุมนี้ใบแมงลักนะคะ ก็มีหนึ่งกระถางเองเพื่อนๆ มีแค่หนึ่งกระถาง ก็ได้ไว้กิน ได้ไว้ทำกินนะขนมจีนนี่แหละ โอ้โห เห็ด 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 เห็ดอะไรเนาะ กินไม่ได้น่าจะเป็นเห็ดโคนมั้งเนาะ เราจะได้กินได้ <laughs> แปลงนี้ ใบกะเพราก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ได้แค่นี้แหละค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะแปะกระเทาะหน้าแว่นค่ะ <coughs> ข้างบริเวณข้างนอกก็จะเป็นมะเขือนะคะ ป้าใส่กระถางเอาไว้ป้าใส่กระถางเอาไว้เป็นมะเขือนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยปลูกไปตามนี้แหละ ปลูกดอกไม้แซมเข้าไปดอกแพงพวยนะคะแพงพวยที่นี่ นี่ ข้างในข้างในก็จะมีดอกบานชื่นแล้วข้างในก็จะเป็น อ่าใบ ใบกะเพรากระต่ายกินหมดเลย <laughs> ใบกะเพราข้างในกระต่ายกินหมดเลยจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะน่ะกระต่ายเขากินหมดเลยอยู่ข้างใน แล้วป้าก็จะปลูกตะไคร้ไว้ด้วย <coughs> ปลูกตะไคร้ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ตรงนี้เป็นพริกหยวกนะพริกหยวกก็ เขาก็ออกลูกมาแล้วแหละก็เริ่มมีลูกออกมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นดอก ดอกกุหลาบ อ่ากุหลาบเชียงใหม่เออกุหลาบหินอ่าคุณนายตื่นสายคุณนายตื่นสายเนาะ แล้วนี่ก็คือกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบก็ออกฝักแล้วจ้ะ เริ่มที่จะออกแล้วนะต้นกระเจี๊ยบเยอะเลย ปลูกรวมๆกันไว้ในนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> ป้าก็ มีสวนอยู่แค่นิดหน่อยก็ทำได้หน่อยหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามหญ้าลุงเขาจะเก็บไว้เป็นสนามหญ้าของเขา พริกออกดอกเต็มเลยนะนี่ พริกอะไรเนี่ยสวยมากๆเลยนะออกดอกดอกเขาจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ให้ดู ดอกเป็นสีขาวสวยมากแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นออกสี เขียวๆเข้มๆนี่ช่วงเขาตุ่มๆนะ เมล็ดเขาก็จะเริ่มออกมาแล้ว ตอนแรกเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆนะ แล้วก็ต่อไปนี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ เมล็ดยาวมากเลย ดูสิ ฝ่ามือป้าแล้วนะ พริกนะ <laughs> นี่อีกเดี๋ยวให้ดู นี่อีก พริกของป้าก็เริ่มออกเยอะมากเลยข้างในเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงอันนี้พริกกะเหรี่ยงก็ อยู่ข้างในมันปลูกแบบนี้มันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอกเนาะแต่ว่าตอนที่ป้าหว่านลงไปป้าก็คิดว่าเขาไม่ขึ้นไงสรุปแล้วเขาก็ขึ้นเยอะเลย <laughs> ตะไคร้ ตะไคร้มีครบตะไคร้ใบมะกรูดป้ามีครบโหระพานะคะ งามมากใบโหระพา ก็เทคนิคการ ทำสาวเขาก็ไม่ต้องไม่ให้เขาออกดอกก็เด็ดออกไปนะคะเพื่อนๆปลูก ปลูกใบโหระพาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นไม้ประดับได้นะนี่ใส่ <laughs> ใส่เอาไว้ ใบโหระพาป้าใบใหญ่นะคะ ส่วนนี้ใบกะเพราแดงค่ะ กะเพราแดงก็ปลูกเองนะคะ จากเมล็ดของป้านี่แหละ เด็ดกินอยู่ประจำ กะเพราแดง แล้วก็ โหระพานี้ซื้อที่นี่นะคะ ซื้อซื้อมาจากอ่า ร้านแล้วคราวนี้ เขาลดราคา ลุงก็เห็นว่าเป็นกะเพราเออเป็นใบโหระพาของไทยก็เลย ก็เลยซื้อมาปลูกดูหอมค่ะ หอม หอมมากต้นเขาก็ยาวสูงหน่อย สูงหน่อยเห็นไหม ต้นสูง แล้วก็ใบใหญ่กลิ่นฉุนมากกลิ่นหอมมาก ส่วนต้นนี้ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะคะ ขึ้นมาก็เลยปล่อยเอาไว้นี่แหละค่ะ ก็ปล่อยให้เขาโตไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยให้เขาโต ก็ต้นเทียนเนี่ยป้าก็จะเก็บเมล็ดเทียนแบบนี้เอาไว้เนี่ยอย่ารอให้เขาแก่ก่อนป้าก็จะเก็บเอาไว้ปลูกปีหน้า เขาสวยมากเลย ข้างในของป้านี่ดอกกระเจี๊ยบขึ้นแล้ว ดีใจดีใจดีใจ ดอกกระเจี๊ยบจ้ะ อ่าดอกกระเจี๊ยบมาแล้วนะ ว้า นี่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  แล้วเขามีฝักแล้วนะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ มาแล้ว <laughs> สวนผักน้อยๆค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว <coughs> ถั่วฝักยาวป้านี่ อ่า ใบเยอะ ใบเยอะแล้วก็ นกเขาชอบมาจิกมาจิกยอดเนาะจิกยอดออกไป ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ก็ถั่วฝักยาวก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็นี่แหละค่ะเป็นสวนผักของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะมาพามาดูผลผลิตของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกาอีก อ่าพามาดูผลผลิตของผักของป้าเม้าท์ลุงมาร์คอินอเมริกานะคะ ก็วันนี้ขอสวัสดีก่อนนะ bye bye see you next video นะคะ
Thank you for watching นะคะ
bye bye จ้า
ฝากกดไลค์ กด Subscribe and กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ